เรื่องไหนที่ว่าใหญ่ เรื่องไหนที่ว่าฮอตกรองข่าวเช้านี้พร้อมรายงานเชิงวิเคราะห์ ข่าวและสถานการณ์ปัจจุบัน โดยสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์ และอัธยุทธบุตรศรีภูมิ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 ถึง 8 โมงทาง FM102 www.nationradio.co.th Facebook Nation Radio Fanpage และแอปพลิเคชัน Nation Radio
รายการเช็คอินกินเที่ยว โดยอรสมกับเจมส์ถนัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังมาพบกับรายการของเราอีกแล้วเช่นเคยเลยครับคุณอรสมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ รายการเช็คอินกินเที่ยวนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปดูหนัง ฟังเพลง กินของอร่อย พร้อมกับพาไปเที่ยวไทยในสไตล์ของอรสม
แล้วก็เจมส์ถนัดนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นะครับ วันนี้นะเช่นเคยที่เราพูดไปเมื่อวานนี้บอกว่าวันนี้เราไม่ได้พาเที่ยวเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีต้องบอกว่าเป็นเซเลบ
เออ โอ้โหเซเลบเลยนะฮะ
พาเที่ยว
อืม
เขาบอกว่าเอ้ยฟังอรสมเบื่อแล้ว พาไปเที่ยวในสไตล์ป้าป้ามาแล้ว
เออ สไตล์อะไรนะฮะปั๊บ
ป้าป้า
ปั๊บปั๊บ
วันนี้เราจะไปเที่ยวในสไตล์แบบว่าวัยรุ่น
นะเอาใจวัยรุ่นนิดนึงอืม
นิดนึงนิดนึงแต่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยอยากรู้อะ
อืม
ว่าเราจะแบบพูดคุยกับใคร
เออเจมส์ก็อยากรู้
แล้วเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ใช่
วันนี้แหละ
อ่า
เปิดเลย
โอ้โหเปิดเลยนะเปิดเรื่องนี้เลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดประเด็น
เออเปิดประเด็นเลยครับ
ก่อนที่เราจะพูดคุยกับเขาว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ครับ อืม
เรามารู้จักเขานิดนึงก่อนดีกว่า
อาอยากรู้ครับ
คือเรื่องของเรื่องเขามีเพจใน Facebook
อืมเฟซบุ๊กนะครับ
พี่ส้มก็ไปเจอมา
อืม
แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ
อืม
เขาจะติดปักหมุดเอาไว้ค่ะคุณผู้ฟังขาปักหมุดเอาไว้แล้วมีรูปเป็นรูปใส่ชุดพยาบาล
ครับ อ๋อ ครับ
กับอีกรูปหนึ่งเป็นรูปชุดแบบว่าไปเที่ยวมีกล้องอยู่
ครับ เออ
พี่ส้มก็เฮ้ย
ด้วยความสงสัยอืม
คืออะไร คนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
เลยหยุดอ่าน
ครับ
ในเพจนะคะเขาเขียนว่า มีคนถามบ่อยๆไม่เสียดายวิชาชีพที่เรียนมาหรอ
อืม
ตอบตรงๆว่าเสียดายนะแต่คงจะเสียดายมากกว่าถ้าไม่ได้ลองใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้เรามีความสุข
อืมแล้วเขาบอกอีกด้วยนะครับว่าเราไม่ได้เป็นพยาบาลแล้วล่ะสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้มันอาจจะดีหรือแย่เราไม่มีทางรู้แต่คิดมาสักพักแล้วว่ามันคงจะมีสิ่งที่ดีกว่าที่ต้องมาเสียใจทีหลังถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจลงมือทำตามความฝันเราอยากจะลองดูกับมันสักตั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วบอกอีกนะคะว่ามีคำถามหนึ่งที่อยู่ในหัวเราอยู่ทุกวันความฝันและความสุขของเราแท้จริงแล้วมันคืออะไรนะ เราว่าเรามีคำตอบอยู่ในใจลึกๆมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราไม่มีความกล้า คำตอบมันเลยเป็นภาพจางๆ เห็นภาพไม่ค่อยชัด คำตอบมันกลับค่อยๆเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว หลังจากที่ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา พอเราได้เริ่มออกเดินทาง ได้เจอ ได้เห็น ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้คน มันทำให้เราเริ่มคิดมากขึ้น มากขึ้น มุมมองหลายๆอย่างเราเปลี่ยนไป
และเขาบอกอีกด้วยนะฮะว่าเราพบว่าเรามีความสุขเมื่อได้ออกเดินทาง ได้ทำขนม ย้อมผ้า ทำกระเป๋า ขายของ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ค้นพบตัวเอง รู้จักตัวเองมากขึ้นครับ
ค่ะ
เราถามตัวเองอีกครั้ง มันใช่ความสุขจริงๆหรือเปล่า เราเหนื่อยนะเวลาทำอะไรพวกนี้ บางครั้งเหนื่อยกว่าการทำงานปกติหลายเท่าเลย เงินที่ได้มาบางครั้งก็กำไรเล็กๆน้อยๆ แต่ทำไมนะเราถึงอยากทำ ทำไมเราถึงสนุกเวลาได้ทำสิ่งเหล่านี้ครับ
และอยู่ดีๆ วันนี้ตื่นมาจากพยาบาลกลายมาเป็นแม่ค้าขายของ ซึ่งในชีวิตจริงมีหลายคนรอบตัวไม่เห็นด้วย
อืม
แต่เราว่าเราเลือกที่จะลองสู้กับมันมาสักตั้งดีกว่า
อืม
ต่อจากนี้ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อีก2 เดือนเราอาจจะกลับมาเป็นพยาบาลเหมือนเดิมก็ได้ แต่เราก็ถือว่าเราได้เลือกและเริ่มทำมันแล้ว เราสัญญากับตัวเองและคนข้างๆเราว่าจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นพยาบาลแล้วเรายังพาเพื่อนๆ ฉันกลัวที่แคบ ออกเดินทางไปด้วยกันอยู่นะ
อืม
เพราะมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วล่ะ
เพจนี้เนี่ยทำให้เราได้เจอเพื่อนๆมากมาย หลายคนกลายมาเป็นเพื่อน เพื่อนสนิทที่ช่วยเหลือกันในชีวิตจริง สำหรับเรานี่แหละคือความคุ้มค่าของการทำเพจนี้ เราเชื่อว่าหลายๆคนมีความฝันเหมือนเรา มาลงมือทำพร้อมกันนะ เราเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ทุกอย่างต้องสร้างขึ้นมา ด้วยมือของตัวเองเหมือนกัน เราเคยบอกแล้วว่าเราไม่กลัวลำบาก แต่เรากลัวไม่มีความสุข ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้เราได้เจอความฝัน เป้าหมาย และมิตรภาพดีๆ ในที่แห่งนี้นะคะ
Love love ศศิคนเดิม อ่ะ เราเพิ่มให้นิดนึง
เพิ่มว่า
เพิ่มเติมคือ happy มาก
อ๋อ แฮปปี้มากๆเลยนะครับ
ตรงนี้แหละที่อรสมรู้สึกว่ามันสะดุดมากๆ จนต้องเชิญเขามาพูดคุยในรายการในวันนี้เลย
ใช่น่าสนใจ
ค่ะ ไม่รอช้าดีกว่าเนอะ เราไปพูดคุยกับคุณศศิวิไลโสพลวิมลสวัสดิ์นะคะ หรือคุณสิค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณ
ค่
ะ
สิครับ
ะ
โอ้โหเราก็ได้เท้าความไป
ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วย
ครับ
แล้วคุณ
ค่ะ
<laughs>
สิ เรียกกันสั้นๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เรียกสิก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณสิ
ครับ
ค่ะค่ะ
คือส้มต้องบอกก่อนว่า ส้มเผอิญว่าเล่น Facebook แล้วไปเจอเพจ
อืม
ค่ะ
ฉันกลัวที่แคบ
อืม
ค่ะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ชื่อเพจนี้ได้มาแต่ใด
ค่ะ
ได้แต่ใดมาเนาะ
อ
เอื
ม
อืม
อ
ได้แต่ใดมา
ได้แต่ใดมา
ก็คือฉันกลัวที่แคบหรอที่จริงอะสิแบบเหมือนท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันคือเป็นคนชอบท่องเที่ยวอะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบคือไม่อยากโพสต์รูปตัวเองลง
ค่ะ
Facebook ตัวเองกลัวเพื่อนหมั่น
อืม
อืม
ไส้ก็เลยแบบ
โอ้
<chuckles>
ย
เฮ้ยจะเปิดเพจไว้แชร์รูปดีกว่าวะอะไรประมาณเนี้ย
อา
เออ
ค่ะ
ๆๆ
เราก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะเปิดเพจชื่ออะไรดีแล้วก็อยู่ๆชื่อนี้มันปิ๊งขึ้นมาในหัวค่ะแบบตอนนั้นอะไม่อยากได้ชื่อว่าแบบมีคำว่าเที่ยวมีอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ชื่อชิคๆที่ไม่เหมือนใคร
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็แบบอยู่ๆชื่อนี้มันก็เด้งขึ้นมาในหัวเฮ้ยอันนี้แหละต้องอันนี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
เออ
อืม
แต่ต้องบอกว่าสะดุดนะ
ค่ะแล้วก็
อืม
หรอสะดุดใช่ไหมคือแบบทุกวันนี้ทุกคนก็ยังบอกว่าชื่อเพจเก๋ดี
สะดุดๆใช
เออ
่
แต่ก็ยังไม่มีใครเอะใจว่าแบบมันเป็นเพจท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามว่าทำไมต้องกลัวที่แคบสิก็อธิบายจากชื่อฉันกลัวที่แคบเลยนะ
ค่ะ
ครับ
คือก็ไม่ชอบอยู่ในที่แคบๆเลยต้องออกไปสู่โลกกว้างออกไปท่องเที่ยวออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในที่กว้างๆประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
อื
ค่ะ ต้องบอกว่าตอบ
ม
ค่ะ
โจทย์
ตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์นะ
ใช่
คือส้มเปิดเข้าไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบบว่าส่วนตัว
ใช่
ส่วนตัว
แต่ก็เอ๊ะทำไมคนนี้ใช้ชื่อว่าฉันกลัวที่แคบ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปดู
เออ
เริ่มต้นเลยคุณสิ
<chuckles>
ส้มยอมรับ
ค่ะ
คือส้มเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยวอ่ะ
ค่ะ
แล้วส้มเป็นคนที่ชอบเที่ยว
อืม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 
ก็เลยไปคลิกดู
ครับ
พอไปคลิกดูอ่านชื่อ
อ่าฮะ
เอ๊ะ แปลกใจ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปเลื่อนดูเลื่อนดู
อ่า
อา
เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไปอ่านเจออีตัวที่ปักหมุดไว้เนี่ยแหละ
อืมฮึ ค่ะ ค่ะ
ใช่เมื่อก่อนคุณสิเป็นพยาบาลหรือเปล่าอย่างที่
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
เห็นแต่ทำไมยอมลาออกมาทำตามความฝันนะครับคือการไปท่องเที่ยวเนี่ยครับ
อืม
อืม ตรงไหนเป็น
อืม
อ่าอ่า
แรงบันดาลใจให้คุณสีตรงนี้
คือตอนแรกต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้สื่อไม่ได้ออกมาเพื่อจะแบบท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยคือมัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเราไม่ทำงานอย่างอื่นเลยแล้วเที่ยวอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไม่มีจะกินเลยประมาณนี้
อืม ค่ะ <laughs>
<chuckles>
แต่ว่าถามว่าถ้าให้พูดในอีกแนวนึงคือการท่องเที่ยวเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้เราทำตามความฝันมากกว่า
อืม
ครับ
คือแต่ก่อนที่สิเป็นพยาบาลนะคะเป็นพยาบาลที่รักการท่องเที่ยวเวลาเราทำงานเครียดๆเหนื่อยๆแล้วอะ
ค่ะ
มีเวลาว่างแค่แบบวันสองวันอย่างเงี้ยสิก็จะออกไปแบบจัดทริปหาแบบพาเพื่อนไปเที่ยวบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานไปเที่ยวกับแฟนไปกับครอบครัวไปตลอดเลยค่ะคือจะไม่อยู่ในกรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอแบบช่วงหลังๆอะค่ะมันก็แบบเหมือนเราก็ไม่ happy กับงานที่เราทำเอาจริงๆ
อืม
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วบวกกับการได้ออกไปท่องเที่ยวกับการได้ทำแบบตามความฝันหลายๆอย่างตอนนั้นก็เริ่มเรียนย้อมผ้าเริ่มเรียนทำขนม
อืม
อืม
เริ่มขายของไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเฮ้ยทำไมทำตรงนั้นแล้วมันมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อ๋อ
พอมาทำงานประจำนะตื่นเช้ามาคือไม่อยากมาทำงาน
ค่ะ
แต่พอถ้าเป็นวันหยุดแล้วต้องแบบทำของพวกนี้ขายหรือว่าทำขนมขายหรือต้องมาย้อมผ้าขายเงี้ยมันเอาแรงมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม มีความสุข
คือมัน
อืม
กว่า
ทำได้
มันใช่ใช่ทางที่มันเหนื่อยกว่านะแล้วเงิน
<chuckles>
อา
มันก็ไม่ได้เยอะกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันเหมือนแบบมีแรงบันดาลใจที่จะให้ทำในสิ่งนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอจุดหนึ่งที่พีคมากๆก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้วไปทำงานแล้วแบบไม่มีความสุขไม่อยากตื่นไปทำงานเลย
อืม
อืม
เราก็เริ่มมาคิดกับตัวเองแล้วว่ามาถึงจุดนี้คือแบบเหมือนเป็น toxic ในชีวิตการทำงานแล้วนะ
ค่ะก็คือต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นจะต้องใช่เราจะอยู่กับการไม่มีความสุขไปทุกวันทุกวันอย่างนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
อืม
ดูว่าแล้วเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขล่ะเราชอบอะไรค่ะก็เลยหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจเลยว่าแบบลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะไปทำตามความฝันของตัวเองก็คือที่จริงอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองคือธุรกิจเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงก็จะ
ค่ะ อืม
ครับ
ออกแบบ เสื้อผ้าที่เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็เอามาย้อมเป็นมัดย้อมอะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ขายของไปด้วยแล้วก็ทำให้เรามีเวลามากขึ้นตอนนั้นก็คือเที่ยวหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะมีเวลามาก
<chuckles>
<chuckles>
ขึ้นนะคะแล้วคือการทำงานก็คืออยู่ที่ไหนก็ได้แล้วก็ทำงานได้ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ อื
อยู่ที่ไหน
อืม
ม
ก็ขายของได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคอมพิวเตอร์เครื่องนึงก็คือทำงานได้แล้ว
เออ
อืมดีจัง
บางทีไปนั่งทำงานวิวที่ทำงานเป็นทะเลเป็นภูเขาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือมันโคตรมีความสุขเลยอะไร
ใช
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
่
ไหม
ทีนี้เราทำสต็อกไว้แล้วนี่ก็รับออเดอร์อย่างเดียวไงคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาทิตย์นึงก็อาจจะบอกลูกค้าว่าจะส่งแค่ครั้งเดียวนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่ง อ๋อ
อืม
ถือวางแผนทุกอย่างแล้วว่าถ้าเราจะออกจากงานประจำแล้วอ่ะ
จะทำอะไร
เราจะทำอะไรเพื่อเลี้ยงตัวเองไม่ใช่ว่าออกโดยที่แบบ
อืม ล่องลอยใช่ไหม
อยากออกนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่คือ plan ไว้หมดแล้วค่ะว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เอาเงินที่ไหนมาใช้ในชีวิตประจำวันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นบอกเพื่อนเลยว่าเราไม่รู้นะว่าทางที่เราเลือกมันจะดีหรือไม่ดี อีกเดือนสองเดือนเราอาจจะกลับมาสมัครงานเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าเราขอเลือกก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้นะจุดๆนี้เราไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ไม่มีความสุข
ค่ะ
อือฮึถามคุณสีนิดนึงว่าจำได้ไหมว่าที่เที่ยวที่คุณสีออกจากงานแล้วมาเริ่มท่องเที่ยวอย่างแบบจริงๆจังๆเนี่ยที่แรกเป็นที่ไหนคะ
ค่ะ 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 ที่แรกเลยเหรอคะ
อืมพอจะจำได้ไหม
ครับ
เอาแบบว่าใกล้ๆช่วงที่จะออกแล้วกัน
ได้ได้ได้
อืม
คือน่าจะเป็นสังขละบุรีค่ะ
ครับ
อืมทำไมถึงเลือกที่นี่
แล้วตอนนั้นก็คือเริ่มทำเพจแล้วก็ลงเพจเป็นแบบเหมือนทริปแรกของเพจอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
คือก่อนหน้านี้ตอนทำงานอ่ะการเที่ยวจะค่อนข้างเหมือนแบบแอบหรูๆ luxury นิดนึงตอนนั้นเงิน
โอ้โฮ
เออ
เยอะอะไรประมาณ
เออเออ
เอออย่าง
นี้ค่ะ
เออเออเออ
งั้น
คือทำงานมีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวแบบสบายๆนอนโรงแรมดีๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าวันหนึ่งดันมีความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นโดยที่แบบว่า
ค่ะ
อา
ทำไมถึงมานอนโดยที่ไม่มี activity อะไรเลย
อ๋
อื
แล้วแบบนอน
อ
ม
ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมานะณวันนั้นนะคะ
อืมอืม
ครับ
เราทำให้มีไอเดียเกิดขึ้นว่าเฮ้ยทริปหน้าจะลองเที่ยวแบบลุยๆดูบ้าง
อ
ค่ะ
ลองเที่ยวแบบไม่ต้องมานอนอยู่
า
ไม่ต้องสบาย
โรงแรมเฉยๆอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปกับแฟนสองคนค่ะทริปนั้นบอกว่า
อืม
งั้นเราไปสังขละบุรีกันไหม
อืม
โดยที่ไปเที่ยวโดยที่ไม่มี plan อะไรในหัวสักอย่างเลยค่ะรู้แค่ว่าอยากนั่งรถไฟไป
ค่ะ อืม
อยากไปด้วยวิธีการนั่งรถไฟไปขึ้นรถไฟที่ไหนรถไฟออกกี่โมงรู้แค่นี้
อืม
อืม
รู้แค่ว่าสังขละบุรีมันไกลนะ
ครับ
แต่ไม่
อืม
อืม
คิดว่ามันจะไกลขนาดว่าพอไปเจอจริงๆแล้วเฮ้ย10 ชั่วโมงถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ไกลมาก
ใช่ใช่แต่ว่าทริปนั้นไม่ได้ผิดหวังอะไรเลยเพราะเหมือนเวลาสิไปเที่ยวอะค่ะสิจะไม่ตั้งความหวังเลยว่าเราจะต้องเจออันนี้เจออัน
ครับ
ค่ะ
นี้เจออันนี้ใช่
อืม
มันเลยไม่ผิดหวังเลยค่ะคุณส้มคุณเจมันก็เลยแบบไปถึง
ครับ
ต้องไปต่อยังไงคือเหมือนแบบไม่มีกำหนดไม่มี plan ในหัวเลยอะไปหาเอาข้าง
อา
อืม
หน้าว่าแบบเฮ้ยนั่งรถไฟ
คือไปลุยเนาะ
ลุยจริง
ไปถึง
ๆ
ใช่ใช่ไปลุยอันดับหน้าว่าไปหาเรื่องราวเอาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไปถึงระหว่างทางแล้วไปต่อยังไงอะไรเงี้ยก็ถามคนข้างทางเอาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตารางรถก็ไม่ทราบว่าแบบว่าเดี๋ยวรถบัสเขาจะมากี่โมงอะไรเงี้ยค่ะก็ไปรอ
อืม
อืม
อะไรเงี้ย แต่ทริปนั้นสนุกมากแล้วก็แบบถือว่าเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของเพจค่ะ
ครับ
อืทำให้คุณสิมีแรงบันดาลใจมาสร้างฉันกลัวที่แคบขึ้นมาเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วแรกๆพอสร้างเพจขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณสิผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผลตอบรับดีเกินคาดคือตอนแรกอะค่ะ
อืม
อืม
จีสร้างเพจเพื่อที่จะแบบเอาไว้แชร์รูปให้เพื่อนที่เรารู้จักนี่แหละให้เขาได้เห็น
ครับ
อา
อา
แต่ดันเป็นเหมือนแบบว่ายอด follow ยอดไลค์อะค่ะแบบมาเยอะมากจากไหนก็ไม่รู้
อา
เออ
แล้วคือทริปต่อไปจากนั้นคือสิลองเขียนรีวิวแพร่ที่เป็นบ้านเกิดตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือแพร่เป็นเมืองที่แบบใครๆก็มองว่าเป็นทางผ่านทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยสิก็เลยกลับมามองว่า
อืม
อ๋อ
เฮ้ยไหนลองเขียนบ้านตัวเองดูดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียน
เออ
เออ
ในมุมมองว่าเราอะเกิดที่แพร่นะถ้ามาแพร่ต้องทำอะไรบ้างเขากินข้าวร้านไหนเที่ยวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองเขียนลงเพจนี่แหละเราเขียนลงพันทิปด้วยครั้งนั้น
ค่ะ
แล้วพันทิปเขาแชร์ให้เป็นกระทู้แนะนำนะคะก็เลยเหมือนแบบ
อื
อืม
ม
มียอดแบบเข้ามาไลค์กันถล่มทลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนนั้นยังสงสัยคือยังไม่ค่อยรู้ในวงการนี้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
คือยอดไลค์เพจมาจากไหนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมารู้
อืม
เออ
ทีหลังหลังจากนั้นแบบ 3-4 วันแล้วอะค่ะว่าแบบพันทิปเขาแชร์ให้
อืม
อ๋อ
ก็ดีใจมากเหมือนแบบหลังจากเรื่องราววันนั้นนะคะก็ทำให้คนรู้จักเพจเยอะมากขึ้นเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของเพจเลยอะค่ะตอนแรก
ครับ
ค่ะ
เปิดมาก็เฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ยอดไลค์ก็เพิ่มเป็นหลักหมื่น
โอ้โฮต้องบอกเลยนะว่าแบบพลิกเลยนะ
ค่ะ
ใช่
แล้วมีความสุขไหมคุณสิพอเราเห็นว่าเฮ้ยมีคนที่แบบรักการเดินทางรักการท่องเที่ยวเข้ามากดไลก์คุณสิมาก
ค่ะ อืม
อืม
ขึ้นสอบถามมากขึ้น
มีความสุขมากค่ะมี
อืม
เออ
ความสุขมากแล้วคือเหมือนแบบเพื่อนในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาคุย message มาคุยมีบางคนส่งขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยบางคนเจอแล้ว
อืม
อืม
แบบจำได้แล้วก็แบบเฮ้ยทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไปอะค่ะ
ครับ
เออน่ารักเนาะ
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีสิไปขายของใช่ป่ะเขาก็จะจำได้ว่าเฮ้ยเจ้าของเพจฉันก็ที่
ค่ะ
อ๋
ค่าเดี๋ยว
อา
อ
พี่จะไปอุดหนุนของไอ้เพื่อนที่ร้าน
<chuckles>
<chuckles>
แล้วพี่จะเอาขนมไปให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยอ่ะดีใจ
เออ
แต่ก็กลายเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปเลยอะค่ะคือเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแบบเหมือนแค่คนรู้จักในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮดีจังเลยเนาะ
อืม แล้วอย่างงี้คุณสิเวลาไปเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยครับ เรามีเทคนิคการถ่ายภาพหรือยังไงเป็นพิเศษ
ค่ะ
หรือว่าเรามีกล้องคู่ใจของเราไหมครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะดึงดูดให้คนมาดูแบบว่า
อืม
เนี่ยเราถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาพด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า
ครับ
ค่ะ ที่จริงอ่ะคือไม่มีเทคนิคการถ่ายภาพอะไรเลยคือ
อืม
อืม
แฟนสีเป็นคนถ่ายรูปให้ไป
ครับ
ค่ะ
ด้วยกันนะคะค่ะแล้วทีนี้คือเขาก็ไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพอะไรเลยเราถ่ายรูปด้วยใจที่อยากจะถ่ายมั้งคะด้วยแบบมุมมองที่อยากจะ
อืม
ความรู้สึก
present ออกมามากกว่าใช่ใช่
อืม
ไม่มีหลักการไม่มีว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ใช้กล้องราคาแพงอะไรด้วยเริ่มทริปแรกๆอะค่ะเราใช้มือถือใช้
ครับ
iPhone ถ่ายกันค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกคลิปเลยค่ะแต่ว่าพอถ่ายไปคือเริ่มงานเข้ามามีสปอนเซอร์เป็น Canon
อ
ตั้งแต่ 3
อืม
า
เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกล้องดีๆ mirrorless มา
โอ้ดีจัง
เราก็ตื่นเต้นมาก
อืม
อ
เลยใช่ใช่
โอ้โฮ
า
อันนั้นเป็นงานแรกเราเป็น Canon เราก็แบบเฮ้ยมีอย่างนี้หรออะไรเงี้ย
อ
อืม
คือแบบเที่ยวเราสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งมีกำลังใจใหญ่เลย
า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
จากนั้นก็คือใช้กล้องตัวนั้นมาตลอดค่ะ
อื
ค่ะแล้วทริปล่าสุดที่คุณสิไปนี่ไปที่ไหนคะ
ม
ล่าสุดเลยใช่ไหมเอา
ใ
ใช
เป็นอินเดี่ยดีกว่า
ช่ๆๆอ๋ออินเดี
อา
อินเดียเพิ่งไปมาไม่นานประมาณ2
ยเห็นรูปอยู่
อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บางคนคนที่ฟังอยู่คุณสิบอกว่าเอ้ยอยากจะไปอินเดียบ้าง
อินเดียสนุกมาก
ใช่
ค่ะ
คุณสิแนะนำนิดนึงว่าเอ๊ะคุณสิวางแผนยังไงเดินทางด้วยอะไรแล้วก็ไปที่นู่นไปที่ไหนบ้างคร่าวๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังนิดนึงเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
guideline
โอเค
ค่ะ
ค่ะก็อินเดียทริปล่าสุดนะคะจิไปทำงานให้ไทยสมายสายการบินไทย
ค่ะ
ครับ
สมายอะค่ะถามว่าได้วางแผนอะไรมากไหมคือแทบจะไม่เลย
อืม
อืม
อยู่ที่เมืองไทยอะสิวางแผนแค่ว่าเราจองที่พักคือจองโฮสเทลไว้แค่นั้นเองอะเราก็แบบถามเพื่อนที่เคยไปอินเดียมาบ้าง
ค่ะ
ครับ
ว่าแบบต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ากังวลแค่เรื่องอาหารการกินนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเตรียมอาหารพวกอาหารสำเร็จรูปไปในบางส่วนเพราะว่าเรากลัวกินไม่ได้
อืม
อืม
แล้วเราก็ negative กับอินเดียมากคือแบบเอ้ยแต่ว่าก็คิดว่าเป็น challenge ใช่ใช่เห็นมาเยอะแล้วเขาพูดให้ฟังเยอะมากค่ะแล้วก็แบบว่าเอาแต่เอาวะเป็น
อืม เห็นมาเยอะใช่ไหมครับ <chuckles> อืม
challenge ในชีวิตแล้วกันถ้าไม่ได้ไปทำงานอ่ะเราคงไม่คิดว่าจะไปแน่ๆ
<chuckles> เออจริงๆ
เออ
คิดอย่างนี้เลยนะ
จริงๆค่ะ
ครับ
แต่พอไปถึงคือผิดคาดคือแบบสนุกมากค่ะคือแบบ
อืม
อืม
เอาจริงๆอินเดียเป็นประเทศที่แบบคือสิ่งแวดล้อมเขามันไม่ค่อยสะอาดอันนี้เราก็ทราบกันอยู่เนาะ
ใช่
ทราบกันอา
แต่ว่าสถาปัตยกรรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวเขาคือแบบอลังการมากอ่ะ
ค่ะ
อืม
พอเห็นแล้วคือแบบอยากกลับไปอีกเลยคือแบบทริปที่ผ่านมาเป็น3 วันนะคะคือยังไม่พออยากไปอีก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะใช่คือกลับกลายเปลี่ยนความคิดเราไปเลยอะไรเงี้ยบางทีเราไปฟังคนอื่นมามุมมองของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
จริงด้วยครับ
ค่ะ เพราะว่าเอาง่ายๆนะคุณสิคือตัวส้มเองเนี่ยคำว่าอินเดียเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่านอกสายตาเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ เออ <chuckles>
เพราะเราไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยมันเป็นประเทศที่เราต้องไปเที่ยวนะ
ใช่ใช่ อยากไปเที่ยวอืมอืมอืม
ใช่แต่พอส้มไปดูในเพจของคุณสิก็คือฉันกลัวที่แคบเนี่ยเอ้าคุณสิไปเที่ยวอินเดียอินเดียมี
ค่ะ ค่ะ
เออ
อะไรให้น่าเที่ยวหรอ
เออเออเออ
ส้มก็คลิกรูปเข้าไปดูเลยคุณสิ
อืมอืมอืม ค่ะ
อืม
สิ่งที่เห็นนั่นคือแบบอย่างที่คุณสิเล่าให้ฟังนะ
ค่ะค่ะ
คืองามมากๆน้องเจมส์ต้องชวนคุณผู้ฟังไปดูเลยนะใน
อืมอืม อืม
จริงๆคุณผู้ฟังต้อง
เพจ
search ไปเลยฉัน
ฉันกลัวที่
เออ
กลัวที่แคบ
แคบเออ
<chuckles> ง่ายๆเลยเข้า Facebook
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไปเป็นเพื่อนๆ
อืม
อืม
พี่ๆน้องๆกับคุณสิแล้วกันเนาะ
อืม
คือคุณสิเนี่ยเขาก็จะคอยตอบด้วย
ได้
ใช่
ว่าเออตรงนี้อะไรยังไง
ใช่ค่ะคือมีอะไรทักทายมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่น่ารักน่ารัก
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคุณสิพอไปถึงอินเดียไปเที่ยวตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยที่พงที่พักอะไรยังไงบ้าง
นั่นแหละ ค่ะ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่คือแบบโอเคเลยคือชอบประทับใจคือสิไม่ได้วางแผนเลยว่าไปถึงอ่ะสิจะนั่งรถอะไรเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปถึงแล้วก็สอบถามข้อมูลจากคนที่เขาดูแลโฮสเทลอะค่ะว่าเราอะต้องการไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ให้เขาแนะนำเราเลยว่าไปถามเอาสดๆเลยว่าเนี่ยฉันต้องเดินทางยังไงหรอแล้วฉันต้อง
อืม
อืม
ไปที่ไหนก่อนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถให้ข้อมูลเราได้แล้วเราก็เที่ยวตามที่เขาแนะนำได้อะไรเงี้ย ก่อน
ค่ะ
อืม
ไปอ่ะเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องระวังโดนหลอกนะไปอินเดียใครไม่โดนหลอกแสดงว่าไปไม่ถึงอินเดีย
อา
เออ
อืม
ๆๆๆ
<chuckles>
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบว่าที่ไปถึงเนี่ยเราโดนหลอกหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าไม่
<laughs>
แต่เราก็ระวังตัวนะคือ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางท่องเที่ยวอะค่ะด้วยรถแบบริกชออะเออเป็นแบบเหมือนคล้ายๆรถตุ๊กๆอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมค่าเดินทางค่าครองชีพที่นั่นอะคือถูกมากจนเราไม่รู้ว่าเราโดนหลอกหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
อืม คือ
<chuckles>
คือด้วยความที่ว่าคุณสิได้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยระวังโดน
ติดใช่ใช่
ลองโดนหลอก
หลอกนะ
เออเออ
มันก็เลยเป็นเหมือนเกราะป้องกันคุณสิไปด้วยใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไหม
จริงๆอะอาจ
อา
มันถูกแล้วสมมติ
จะถูกกว่านั้นก็ได้
<chuckles>
ใช่เออถูกคือความจริงอาจจะถูกกว่านั้นไงแต่คือ
<laughs>
ค่ะ
มันถูกแล้วฉันก็บอกว่าเอ้ยจะไปจากที่เที่ยวหนึ่งไปที่เที่ยวหนึ่งอะค่ะสมมติว่านั่งไป
อืม
อืม
หกคนเนี้ยเขาเรียกเรา
ค่ะ
ครับ
80 บาท80ใช่ปะ
อ๋อ
อืม
คือโคตรถูกแล้วนะ
ใช
ใช่
คือมันถูก
่ๆ
ๆ
แล้วอะแต่ไอ้คนขับรถมันอาจจะคิดว่าเออเนี่ยโดนหลอกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แต่สิ่งก็เต็มใจนะ80คือถูกของ
มันถูกอยู่
เราถือว่าถูก
เราแล้วอะไรเงี้ย
แล้วอา
ของเราแล้วนะอืม
ใช่ใช่ติปให้อีกต่างหากอะไร
อาน่า
นะ
เงี้ยประมาณนี้
อา
<chuckles>
อืมอืม
<chuckles>
ก็คือทริปอินเดียทางทริปอะค่ะไป 3 วันใช่ไหมคะเสียเงินไปไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะคะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
2,500ไม่ถึ
จริงเห
โอ้โ
งไม่ถึง
รอ
ฮ
2,500ใช่ถูกมากอืม
โอ้โฮคุณอรสมไปกินมะพร้าวปั่นก็ต้อง3,000แล้วครับ
อุ๊ย สาม <chuckles>
<laughs> ถูกกว่าเที่ยวในเมืองไทยอีกอะเออ
เออใช่จริงๆคุณสิส้มเคยตอนนั้นเมานิดนึงคุณสิส้มไปหลีเป๊ะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วส้มไป
อืม
ค่ะ
กินมะพร้าวปั่น
<chuckles>
แล้วเผอิญว่าถูกใจรสชาติมากตกแวตแล้วค่าบริการนู่นนี่นั่นแล้วประมาณเกือบ400
อืมอืมอืม
บาทคุณสิ
เอออย่างงั้น
หัวใจ
จริงเหรอ
จริงหัวใจหัวใจของดิฉันนี่แบบว่าเออ
อืม
ลงทะเลไปเลย
<laughs>
แล้วท่านดันทำอร่อยไงคุณสิจบกันวันนั้นเลยทริปนั้นเลยปาไปสี่ลูก
อืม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 
4ลูกเลยนะ <chuckles>
ขากลับเลยต้องแบบว่าเออไม่ต้องเรียกรถไม่ต้องเดินไป
เลิศค่ะ
ไม่ต้องเดินไปตังค์หมด <chuckles>
<chuckles> ตังหมดตังหมดเออคุณสิอุ้ยแต่ถูกมากนะ2,500 บาท
ใช่ถูกมากค่ะแล้วคือแต่ว่านิดนึงคือตรงอาหารนะคะถ้าเกิดว่าคน
อืม
ค่ะ
ไม่ชอบเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อาจจะลำบากนิดนึงเราก็เลยถามคนขับรถนั่นแหละว่าเธอช่วยพาฉันไปร้านอาหารหน่อย
อ
อืม
ขอเป็นแบบภัตตาคารก็ได้เพราะมีคนบอกว่าถึงเป็นภัตตาคารก็ไม่แพง
า
อื
อืม
อื
ก็ไปก็ได้เขาก็พาเราไปแต่ว่าเขาเป็นเมืองใจปุระที่ไปอะค่ะเขาเป็น vegetarian นะคะเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
อืม
เนื้อสัตว์จะไม่มีเลย
ครับ
หาไม่มีเลยไม่มีไข่เลย
โอ้
คุณสิแล้วเขาใช้มือไหมครับเวลาเขาทานน่ะเขาใช้มือด้วยไหมครับ
ไม่มีหมู ใช้ เขาก็ใช้มือจับแป้งแล้วก็จุ่มๆกับเครื่องเทศอะค่ะ
อา อุ๊ยแล้วอย่างงี้เราไปนี่เรา
เออๆๆ
อืม
ขอช้อนส้อมไหมครับ
ใช่ เราเอาช้อนส้อมไปเราเตรียมไป
<laughs>
อุ๊ยอันนี้ถือว่า
เราเตรียมตัวใส่กระเป๋า
เนี่ยทำ
เตรียมนะ
ไปอย่างดี
การบ้านนะ <chuckles>
เอออันนี้ถือว่าโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราเตรียมช้อนไปเตรียมช้อนส้อมอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่จริงอะถ้าเป็นร้านแบบดีๆนิดนึงขอเขาเขาก็มีให้ค่ะถ้าไม่ใช่ร้านข้างทางซึ่งเราแบบว่าเราแวงอยู่แล้วร้านข้างทางเราไม่กินเลยเรากลัวท้อง
ค่ะ อืม
อืม
เสีย
ใช
ค่ะๆ
่
ใช่ใช่แล้วคือเวลาเราไปยืน
เพราะว่าท้องเราไม่เหมือนคนอื่นอะเนาะ
ใช่ใช่เราไปยืนเขาดูเขาทำแล้วเราก็ไม่สามารถกินได้นะเอาจริงๆนะเรา
อืม
<laughs>
ก็ไม่ใช่ว่าคุณหนูนะแต่เราก็แบบนิดนึงอะไรอย่าง
เออ
อ
ใช
เงี้ยเรากลัวท้อง่เสีย
า อืม
อืม
นั่นแหละ
เข้าใจฟีลนะคุณสี่
แล้วก็ กินตามร้านอาหารอย่างนั้นก็คือเสียตังค์น้อยมากอ่ะ6 คนก็คนละไม่ถึง180 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
อุ๊ยถูกมาก
ถูก
เออก็สั่งอย่างแบบข้าวผัดแบบมังสวิรัติอะไรเงี้ยค่ะก็พอทานได้
อืม
ๆกินมังสวิรัติ
แล้วก็เอาหอยกระป๋องไว้ด้วยก็กิน
อ๋อ
ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอาไปร่วมเนาะ
เอาแบบ ใช่ใช่ใช่ก็มีเรื่องหนึ่งค่ะคือไปเจอร้านพิซซ่าคือตามหาร้านพิซซ่าคือเห็น
อืม ครับ อืม
อืม
ร้าน1112เนี้ยโอ้โหฉันรอดแล้วแหละมี
<chuckles>
อ๋อ
พิซซ่าต้องมีไก่ทอดไก่อบ
มีพิซซาด้วยนะ
อาๆๆ
ต้องมีไก่อบแน่ๆพอไปถึงไม่มีไก่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เออ เป็นยังไงครับ <chuckles>
เป็นพิซซ่าหน้าแบบหน้าเครื่องเทศอะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เออ
หนักไป
โอ้
ใช่แล้วคือกินไม่ได้แค่ชิมเฉยๆอยากรู้ว่ามันเป็นยัง
อีก เป็นยัง
อืม
ไง
ไงอา
แต่ก็โชคดีกว่านั้นก็คือไปเจอแมคโดนัลด์
โอ
อื้ ม
ช่วยชีวิต
โอ้โฮอย่างงี้ก็ต้องมีเนื้อแบบซามูไร
อันนี้คือสวรรค์เลยใช่ <laughs> มีไก่ทอดค่ะ
มีไหมครับ <chuckles> ไม่มี
อ้
มีไก่ทอด
<chuckles> อ๋อ
อๆๆๆ
แล้วคือขนาดแมคโดนัลด์ยังถูกกว่าบ้านเราเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
เออ
อืม
นั่นแหละก็เลยกินแมคโดนัลด์ไป2 มื้อเลย
<chuckles>
<chuckles> คือรับไม่
<laughs> นั่นแหละ
เลิศนะเออใครไปอินเดียนี่ฝากหิ้วแมคโดนัลด์มาด้วยนะ <chuckles> ถูกดี
ไหวจริงๆเนาะบางที <chuckles> ถึงบ้านเราก็เหี่ยวพอดี
<laughs> แล้วก็มีแบบเพื่อนๆในเพจอะค่ะแบบคือสิก็บ่นในเพจนิดนึงเรื่อง
<chuckles> ครับ
ค่ะ
อาหารอะไรเงี้ยเขาก็แบบ message มาพี่ต้องลองไปกิน KFC
ๆเออ
อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อืม
โอ
นะเขาบอกพี่มาอย่างเงี้ยสิก็เลยแบบพี่ตุ๊กตุ๊ก
้ ค่ะ
เออ
ไปร้าน KFC แล้วพอไปถึงปรากฏว่าร้านเจ๊งไปแล้วจ้า
อ้าว
เอาตาย
เออร้านปิด
อด เออตายอดไปอีก
อดเลยอะ
คือตอนแรกคิดว่าแบบว่าโหสบายแล้วมี KFC ด้วยอะไร
อ
นะ
อย่างเงี้ย
า
อืม
พอไปถึงร้านเจ๊งแต่ว่าคือเขาคงขายไม่ค่อยได้เพราะคนที่นั่นเขาไม่กินเนื้อสัตว์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ค่ะ
ค่ะ
่
ก็เลยจบเลยชีวิตคุณ
อืม
อืม
สิ
จบเลย
<chuckles> จบ
จบเลยจบเลย
<laughs> ถึงเวลากลับบ้านพอดีเลยอะไร
อา
นั่นไง
อย่างงี้
เราก็ได้รู้จักคุณสิไปแล้วเนาะว่าเอ๊ะเป็นยังไง
ใช่สนุกมาก
ค่ะ
การเดินทางของเขาเป็นยังไง
อืม
<laughs>
บ้างต้องบอกว่าเราแค่ฟังเนี่ยเราอยากไปอินเดียเลยนะ
ครับ อยากไปอินเดียจริง
เออทั้งๆที่เราไม่มีในหัวเลยนะ
สนุกจริงๆ
เออ
สิเป็นคนแบบไม่ลุยไม่เที่ยวลุยอะไรขนาดนั้นนะแต่พอไปอินเดียนั่นคือแบบติดใจเลยอ่ะ
ๆเออ ครับ
เออ
คนสองคนอาจจะไม่สนุกนะในความคิดส่วน
ค่ะ
อืม
ตัวนะคะแต่คือเราไปกัน6
ค่ะ
คนนะคะมันก็เคยกลับกลายเป็นสนุกซะเลย
อืม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เราเอาคนเราไปข่มดีกว่า
ไหม
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
ไม่มีใครกล้าแน่ๆ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะคุณสิฝากเพจนิดนึงเพจคุณสิชื่ออะไรยังไ
ค่ะ
อื
ง
ม
ค่ะสำหรับเพจของศศินะคะก็คือชื่อเพจฉันกลัวที่แคบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่ฟังอยู่อะค่ะฝากไปกดไลค์ฝากติดตามด้วยเข้ามาเป็นเพื่อนกันค่ะเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคหวัง่ว่าทุกคนจะ happy และมีความสุขเหมือน
ใช อืม
ค่ะ
เจมส์แล้วก็อรสมนะคุณส้มนี่แหละ
ค่ะ
คุณส้มนั่นแหละ
ฝากติดตามกันไปนานๆนะคะ
เออ ได้เลยส้มจะเป็นคนหนึ่งที่
ได้
ค่ะ
เข้าไปเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวในเพจฉันกลัวที่แคบได้
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
ค่ะมีอะไรแล้วก็มาแชร์กันได้เลย
เลยค่ะ ได้เลยได้เลยคุณ
ได้เลยขอบคุณนะ
ค่ะ
สิ
ครับคุณสิครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่
ค่ะค่ะขอบคุณนะ
ขอบ
ะ
คะ
คุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะคุณสศิวิไลโสพลวิมลสวัสดิ์นะคะหรือเรียกสั้นๆว่าคุณสิ
คุณสิ
เป็นเจ้าของเพจฉันกลัวที่แคบ
อืม
โอ้โหปรบมือ
สุดยอด จริงๆฟังคุณสีเล่ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าจากเหมือนที่คุณส้มบอกก็คือไม่อยากไปนะอินเดียเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในความคิดของเจมอะแต่เจมฟังแล้วเจมรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมน่าไปจังเลยอะ
อืม ใช่ ใช่ เออมันดูแบบเฮ้ยสนุกอะ
เออจริง
แค่คุณสิเล่าว่าเอ้ยเนี่ยคนในเพจไปแนะนำว่า
ๆอืม แนะนำไป KFC นะ
เนี่ยคุณสิไป KFC สิ
เออ
แล้วไปถึงไม่มีอะ
ไม่มีเจ๊งอย่างนี้
เป็น KFC เป็น KFC ในเขาเรียกว่า KFC ในนิมิตไปแล้ว
นี่มันเป็นแล้วอย่างนี้
ไปใน คือไม่เจอแล้วคือเจ๊งไปแล้วอย่างที่คุณสิว่านะ
โอ้ อย่างที่คุณสีบอกนั่นแหละ
เออต้องบอกว่าสนุกสนานมากเพราะว่าฟังจากการสัมภาษณ์คุณสิเมื่อสักครู่เนี่ยจะรู้ได้เลยว่าคุณสิมีความสุข
อืม ใช่
เขามีความสุขที่เขาจะได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังคุณขาช้าไม่ได้
ช้าไม่ได้แล้วเพจของคุณศศินั่นเองฉันกลัวที่แคบครับ
กดเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคุณจะ
อืม
รู้สึกได้ว่าคุณอยากจะออกไปท่องโลก
อืม
เนาะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นมาจากเขาอยู่ในห้องเล็กๆแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวตนของเขา
เป็นที่มาของฉันกลัวที่แคบโอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเพียบเลยนะ
เออ เออเพราะว่า
คุณอืม
คุณคือไปเที่ยวเสร็จแล้วมีสปอนเซอร์สนับสนุนอีกนะ
ใช่
แถมได้เงินอีกนะ
อืม
จากงานอดิเรกที่เขาทำ
จริงๆฮะ
เอางี้น้องเจมส์วันนี้เทปสุดท้ายของพี่
ทำไมฮะ
พี่จะลาออกไปเที่ยว
ลาออกไปเที่ยว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอกลับไปคิดนิดนึงว่าเอ้ยออกไปจะเอาอะไรกิน
อ่า
คือก็ไม่ได้
เราไปขายอะไรดีคุณส้ม
โอ้ยนึกก่อนเดี๋ยวก่อนเออถ้าให้ไปกินเนี่ยพอไหวนะ
อืม ไปกินได้พอได้นะ
เออเออแต่ให้ไปขายเนี่ยน่าจะไม่รอด
อืม ใช่เราจะไปมัดอะไรย้อมดีล่ะตอนนี้
<laughs> เฮ้ยมันต้องมีฝีมือนะงานพวกนี้โอ้เสียดายน้องเจมส์
อืม ครับ
เมาท์มอยกันเพลิน
สนุกสนานวันนี้อืม
สนุกมาก happy มากเดี๋ยวไปวางแผนก่อน
ไปวางแผนเราต้องไปด้วยโอ้
ใช่ใช่คุณผู้ฟังวางแผนนะไปเที่ยวกันค่ะแล้วเดี๋ยววันไหนเราไปแอบเห็นคุณศศิไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราเชิญมาสัมภาษณ์อีก
อืม เชิญมาด้วยนะฮะ
เออว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
เออ
happy ไหมอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วคุณสีมีเพจแล้วเราก็มีเพจนะคุณส้มเออ
เออเออเออ ฝากเพจเราด้วยค่ะ
ฝากเพจด้วยนะฮะ
คุณศศิเนี่ยเพจฉันกลัวที่แคบ
กลัวที่แคบนะ
ส่วนเพจของเราน้องเจมว่ามา
ฉันกลัวอ้วน
ไม่ใช่เนี่ย
ใช่
อะไรยังไง
ไม่ใช่ เช็คอินกินเที่ยวนี่แหละฮะคุณผู้ฟังเพจเรานะฮะ
ค่ะเข้าไป search เลยเช็คอินกินเที่ยว
อืม เช็คอินกินเที่ยวเช็คอินภาษาอังกฤษครับ
ใช่ค่ะ
CHECK ครับแล้วก็ IN แล้วก็กินเที่ยว
แล้วก็ FM102 นะแค่คลิกคำว่าเช็คอินกินเที่ยวเนี่ย
เช็คอินกินเที่ยว
ก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นเป็นหน้าเราสองคนสำหรับคนที่มาฟังตอนท้ายของรายการบอกว่าอยากจะฟังเพิ่มเติมของเราย้อนหลังไปที่ไหนได้บ้างคุณอรสมครับ
ค่ะผ่านทางมือถือเรามีแอปแล้วคุณเข้าไปเลยทั้ง
อืม ใช่
iOS แล้วก็ Android นะเข้าไปพิมพ์คำว่า
ครับ
Nation Radio
อืม
คุณก็จะสามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ฟังเราแบบสดๆได้ที่ไหนก็ฟังได้
ใช่ ตลอดเวลา อีกช่องทางหนึ่งคุณอรสม
อีกช่องทางหนึ่ง
ไปทางเว็บไซต์นี้เลยครับ www.nationradio.co.th และคุณคลิกเลือกที่รายการย้อนหลังนะครับรายการเช็คอินกินเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
FM102 คุณก็จะเจอกับเรา2คนอย่างนี้ทุกๆเทปเลยอยู่ในนั้นฮะ
ใช่ไปฟังย้อนหลังกันว่าเอ้ยเราพาไปไหนกันบ้างแล้ว
ไปฟังกันได้ ใช
แล้ววันนี้เวลาหมดเวลานะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
่ ใช่ สวัสดีครับ
FM102 Nation Radio คลื่นข่าวคุณภาพชีวิต